สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม วี soundproof Brothers นะฮะมาครั้งนี้นะครับ แน่นอนนะฮะกับหูฟัง Sony นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม หก นั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะฮะเป็นรุ่นที่สอบถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ว่าเมื่อไหร่จะวางจำหน่าย เมื่อไหร่จะมีรีวิวนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ราคาของเขานะครับจับต้องได้ง่าย ๆเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ประกันศูนย์โซนี่ไทยนะครับ หนึ่ง ปีเต็มนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าของแท้ประกันศูนย์ไทยแน่นอนนะครับ จะมีสติ๊กเกอร์ศูนย์นะครับ แล้วก็จะมีตัว คิว อาร์ code นี่แปะอยู่ด้านหลังนะครับ เราสามารถดูได้เลยนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าตัวโซนี่เนี้ยทำไมถึงเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากๆนะครับ ทั้งทั่วโลกเลยนะครับ ต่างพูดถึงในเรื่องของคุณภาพนะครับของ noise cancelling นะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นกว่าตัว เอ็ม ห้า ขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมยังไงบ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเอาดูกายภาพก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย เอ็ม หก นะครับ จะสามารถที่จะพับได้นะฮะ ซึ่งตัว เอ็ม ห้า เนี่ยพับไม่ได้นะครับผม ถัดไปนะครับ หูฟังของเขาเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากกว่าในเรื่องของโครงนะครับ หรือว่าตัวเฟรมของเขาเนี่ยจะมีความแข็งแรงจะไม่ก้องแก๊งไม่อ่อนปวกเปียกนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็ตัวพลาสติกของเขานะครับทำมาจากพลาสติกรีไซเคิลนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดประสงค์ของทางโซนี่เองเลยนะครับ ว่าเขาจะทำแบรนด์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ นอกจากที่จะได้หูฟังที่มีคุณภาพดีแล้ว เรายังช่วยรักโลกกันด้วยนะครับผม แล้วที่สำคัญเนี่ยมาคราวนี้นะครับ มาด้วยกันถึง สาม สีเลยนะครับ สีอะไรบ้าง Midnight Blue นะครับดำนะฮะ แล้วก็ Platinum Silver ตรงนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวก่อนหน้านี้ เอ็ม ห้า ตัวสี blue เนี่ยเป็นสีพิเศษนะครับ ตามหากันเยอะมากครับ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยโอ้โหจะจะได้กันนะครับ พอมาเป็น เอ็ม หก นะครับ ก็ออกสีน้ำเงินมาเป็นสีประจำรุ่นเลยนะครับ ก็คือตอนนี้มีพร้อมวางจำหน่ายเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ แบตเตอรี่ของเขานะครับสามารถใช้ได้สูงสุดเลยนะครับถึง สี่สิบ ชั่วโมงต่อเนื่องเลยนะครับ โดยที่ปิดฟังก์ชัน noise cancelling นะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดฟังก์ชัน noise cancelling ไว้เนี่ยจะใช้งานได้ถึงสูงสุดนะครับ สามสิบ ชั่วโมงต่อเนื่องด้วยกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดแบตเตอรี่หมดนะครับ แล้วสมมติว่าเรามีเวลาเนี่ยเพียงน้อยนิดต่ำกว่า ห้า นาทีเนี่ยเราสามารถชาร์จเพียงแค่ สาม นาทีนะครับ ใช้ได้ถึง สาม ชั่วโมงเลยนี่นะครับคือข้อดีจุดเด่นของทาง เอ็ม หก นะครับที่เขาใส่ใจสำหรับคนที่เดินทางบ่อยๆ หรืออาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ลืมชาร์จมาอย่างเงี้ยก็เนี่ยแหละครับตัวนี้แหละครับที่จะทำให้เราสามารถใช้งานได้ต่อไปนะครับหรือแม้แต่ถ้าเกิดแบตหมดแล้วนะครับ ไม่มีที่ชาร์จแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะต่อสายได้เช่นเดียวกันครับ เพราะเขามี สายมาให้นั่นเองนะฮะโอเค ทีนี้เนี่ยตัวของเขาเนี่ยจะใช้ driver นะครับเป็น Dynamic Driver นะครับขนาด สามสิบมิลลิเมตรนะครับแบบ Neodymium นะครับตัวนี้นะฮะตัวไมค์ของเขานะฮะมีทั้งหมด หก ตัวนะครับข้างละ หก ตัวพูดผิดนะครับข้างละ หก ตัวด้วยกันนะครับรวมกันทั้งหมดมีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับแบบใหม่นะครับแบบ เมมส์ นั่นเองนะครับนี่แหละครับเป็นไมค์ชนิดใหม่เลยนะครับที่ทำให้คุณภาพในการพูดคุยของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เขาใช้ระบบ Beam Forming นั่นเองนะครับผมเขาจะตัดเสียงรบกวนนะครับภายนอกออกไปนะครับเหลือเสียงพูดคุยของเรานั่นเองนะครับทำให้ไม่มีเสียงลมนะครับหรือมีเสียงปะทะหรือมีเสียงรถยนต์เสียงอะไรเงี้ยจะตัดไปให้น้อยมากที่สุดนะครับก็คือเสียง ambience รอบข้างนั่นเองนะครับนี่แหละครับคือข้อดีทำให้เราติดต่อสื่อสารได้ง่ายขึ้นนะฮะทำให้คู่สนทนาเราไม่รำคาญเรานั่นเองนะครับนอกจากไมค์ที่ดีแล้วนะครับตัวระบบเสียงที่เขารองรับนะครับก็มี ดี เอส อี อี นะครับมี แอล แดค นะฮะแล้วก็มี Multi Pairing ด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ย Fast Pair ด้วยนะครับฉลาดมากเลยครับเปิดสัญญาณบลูทูธมาปุ๊บมันจับคู่ให้ได้เลยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับทีนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นว่าหน้าตาเขาอาจจะเหมือนเหมือนเดิมใช่ไหมครับแต่ระบบเสียงเนี่ยไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะฮะรองรับระบบเสียงแบบ Bravia Sony Bravia เลยนะครับเหมือนมี home theater เนี่ยมาอยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับคุณสามารถที่จะฟังเพลงได้แน่นอนละแล้วก็เล่นเกมดูหนังได้แล้วนะครับก็คือบางท่านเงี้ยอาจจะอยู่ที่คอนโดใช่ไหมครับหรืออยู่ในห้องเงี้ยเราไม่สะดวกที่จะฟังด้วย soundbar หรือชุด home theater อยู่แล้วแหละถูกไหมครับมันอาจจะรบกวนคนอื่นใช่ไหมฮะหรือเราดูตอนกลางคืนอะไรเงี้ยดึกๆอะไรเงี้ยก็ไม่ควรจะเปิดเสียงดังใช่ไหมครับหูฟังตัวนี้แหละครับก็เหมือน home theater ย่อมๆให้กับคุณเลยนะครับนอกจากเดินทางแล้วความบันเทิงภายในบ้านก็เป็นข้อดีอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ Sony พัน เอ็กซ์ เอ็ม หก เนี้ยเป็นที่พูดถึงทั่วโลกเลยนะครับเขาเป็นหูฟัง High Res อยู่แล้วนะครับ High Res Audio ไร้สายก็ยังเป็นระบบ High Res นั่นเองนะฮะเชื่อถือได้แน่นอนครับว่าตัวนี้เสียงดีพัฒนาขึ้นจากรุ่นก่อนๆแน่นอนครับฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับ Sony อยู่แล้วนะครับก็มาลองดูกันได้นะครับว่าเสียงเขาเนี่ยเป็นแนวทางที่คุณชอบหรือไม่นะครับถ้าชอบก็จัดกันไปได้นะฮะอ่ะแล้วมันต่างไงกับ เอ็ม ห้า หน้าตามันก็คล้ายๆกันมากเลยแล้วเสียงอ่ะมันต่างกันไหมผมบอกงี้ครับว่ามีความต่างอย่างแน่นอนครับฟังเทียบเนี่ยแบบ test เอ บี ได้เลยอย่างเงี้ยความต่างชัดเจนแน่นอนครับด้วยเสียงร้องเนี่ยตัว เอ็ม หก นะครับจะมีความชัดเจนนะครับและโดดเด่นมากกว่า เอ็ม ห้า ครับผมจะชัดเจนนะครับและโดดเด่นมากกว่าส่วนที่สองนะครับเนื้อเสียงนะครับจะมีความละมุนเนียนละเอียดยิ่งขึ้นนะครับถ้าฟังเทียบปุ๊บเนี่ยจะเห็นความต่างทันทีครับไม่ใช่ว่า เอ็ม ห้า ไม่ดีนะครับแต่พอไปฟังปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่า เอ็ม ห้า มันดูกระด้างมันดูกระด้างกว่าเราจะเห็นความต่างเลยมันพัฒนาขึ้นมาให้ดียิ่งขึ้น นั่นเองนะครับอ่ะในเรื่องของเสียงเบสกันบ้าง เป็นเอกลักษณ์ของทาง Sony นะครับในซีรีส์ของตัว ดับเบิลยู เอช นะครับ พัน เอ็กซ์ เอ็ม ซีรีส์ตัวนี้นะครับ ตั้งแต่รุ่นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาเนี่ยเขาจะมีเบสที่เป็นเอกลักษณ์นะครับโดดเด่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพ Impact ของเนื้อเบส ความคมชัด การกระแทกกระทันของเขาเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันฟังสนุกนะครับ เป็นหูฟังที่สนุกนะครับ แต่ เอ็ม หก เนี่ยจะเพิ่มความคมชัดของเบสที่ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ตัวเบสนะครับมีมวลที่กระชับมวลสวยมากขึ้นนะครับ เนื้อของเขานะครับมีความเนียนมากขึ้นนะครับ เหมือนกับเราต่อยมวยเงี้ยต่อยด้วยมือเปล่านะครับเสียงก็จะอีกอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่พอเราใส่นวมปุ๊บ มันก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ ที่มันจะมีความแรงกระแทกนะครับ แต่มันนุ่มนวลเนียนละมุนหูมากกว่านั่นเองนะครับ นี่แหละครับคือข้อแตกต่าง ซึ่ง เอ็ม หก นี้ทำออกมาได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะอ่ะอย่างที่ผมบอกไปเสียงกลางเสียงร้องเขาโดดเด่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวมิติของเขาเนี่ยจะแยกชิ้นดนตรีออกมาได้ชัดเจนกว่า คือดึงนักร้องออกมาข้างหน้า แล้วดนตรีเป็น background ข้างหลังเงี้ยดึงออกมาชัดเจนครับ แล้วเห็นเลยว่าเสียงของเขาเนี่ยไม่แบนเหมือนรุ่นก่อนๆแล้วนะครับ มันคือดึงออกมาให้เห็นเลยว่าเฮ้ยมีมิติออกมาที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะ ตรงนี้คือข้อดีที่ผมสัมผัสได้เลยนะครับ ส่วนเสียงแหลมนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในรุ่นที่ หนึ่ง ถึงรุ่นที่ ห้า มาเนี่ยประกายแหลมของเขาเนี่ยจะมีความที่เป็นหัวมนๆนะครับ จะหัวมนๆนะฮะ ประกายมันไม่ได้ฟุ้งฟิ้งจ๋าขนาดนั้น แต่ตัว เอ็ม หก เนี่ยพอที่ผมเปิดฟังครั้งแรกเลย โดยที่ยังไม่ burn เนี่ยมันมีประกายอยู่แต่มันติดขุ่นครับ มันติดขุ่นอยู่ในที่ผมพูดความจริงนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ไปพูดเพื่ออวยมัน แต่เราบอกความจริงก่อนว่าพอเปิดกล่องมาเนี่ยประกายแหลมมันติดขุ่นเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการให้เสียงแหลมคุณมีประกายที่สดใสยิ่งขึ้นที่ดียิ่งขึ้น แนะนำว่าให้ burn สักหน่อยครับ สัก ห้าสิบ ชั่วโมงถึง ร้อย ชั่วโมงนะครับ ผมมั่นใจว่าประกายแหลมตัวนี้จะเปิดแล้วก็มีความประกายสดใสที่ดียิ่งขึ้น เวลาคุณฟังเสียงเครื่องเป่าเนี่ยจะได้อรรถรสที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ มันไม่ได้ติดขุ่นจ๋าหรือเป็นหูฟังแบบ dark ขนาดนั้นนะครับ ไม่งั้นนะถ้ามัน dark มากๆเนี่ยเสียงกลางมันจะโดนกลบหมดเลยนะครับผมนี่แหละครับแนวเสียงของเขานะครับ มันเหมาะกับใครล่ะ ผมต้องพูดอย่างนี้ครับว่า ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Sony เอ็ม หก ตัวนี้เนี่ย ผมจะมองว่าเป็นคนที่ชอบ entertainment ในทุกรูปแบบครับผม คุณฟังเพลงก็ได้ไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ได้แบบโอ้โห audiophile จ๋านะครับ ถ้าเกิดคุณฟังเพลงเพื่อความสนุกเพื่อความไพเราะตัวนี้ตอบโจทย์ครับหนึ่ง สอง หากคุณคนที่ชอบดูหนังอยู่แล้วนะฮะแล้วพื้นที่คุณไม่พอ หรือคุณไม่อยากจะลงทุนกับชุดลำโพงหรืออะไรแบบนี้เขาชอบความสะดวกสบายเนี่ยผมมองว่าตัวเนี้ย หูฟังตัว Kardec เอ็ม หก ตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ชอบดูหนังนะครับสามนะครับสำหรับใครที่เป็นเกมเมอร์เลยนะฮะเล่นเกมเนี่ยแล้วคุณเล่น PlayStation ห้า อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเหมาะมากๆครับสำคัญนะครับเขาทำมาเพื่อกับระบบเกมที่เป็น เอ อาร์ ของทาง PlayStation ด้วยนั่นเองนะครับ เพื่อความสมจริงเพื่อสร้างบรรยากาศให้มันได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมผมบอกเลยนะฮะมัน มันคุ้มจริงๆนะครับสำหรับว่าถ้าเกิดคุณเป็นสายเกมเมอร์สายดูหนัง แล้วก็ฟังเพลง คุณใช้ครบทุกอย่างเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ที่สิ่งที่คุณจ่ายไป หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่เสียไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับใครนะครับที่อยากได้หูฟัง Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ห้า รุ่นนี้นะครับ ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับ ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ได้รับเลยนะครับลำโพงนะครับ Sony รุ่น ยู แอล ที Feel วันนะครับ มูลค่านะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รับกันไปเลยนะครับหนึ่งตัวไปฟรีๆเลยนะครับ คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย แต่คุณได้ลำโพงไปเนี่ย อีกหนึ่งตัวเป็นลำโพงพกพาบลูทูธเนี่ยเหมือนคุณซื้อหูฟังเพียงแค่หมื่นเดียว คุ้มๆเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ผมวีสพูเบอร์นะครับ ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ